รถอันนี้ เนี่ยประมาณ 2 เมตรได้ ครับผมสวัสดี The People ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับพบกันอีกแล้วครับ CHANGOK TOUR ONLINE วันนี้เราจะพาทุกท่านมา DIY นะครับในการล้างท่อไอเสียของรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์กระบะ PPV หรือSUV รวมถึงรถเก๋งที่เป็นรถ ดีเซลนะครับรถยนต์ดีเซลนะครับซึ่ง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะ ดูแลเพราะว่าเวลาเราสตาร์ทเครื่องเดินเครื่องหรือใช้อัตราเร่งบ่อยๆเนี่ยจะมีคราบเขม่า คราบดำๆสะสมเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆที่ท่อไอเสียที่ท่อพักอะไรต่างๆนะครับซึ่งเราสามารถที่จะล้างออกได้นะครับซึ่งรถยนต์ที่ควรจะล้างที่ว่าสะสมพอสมควรแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะสักประมาณ5ปีหรือ7ปีไปแล้วนะครับซึ่ง ช่วงเวลาที่เหมาะก็คือช่วงเวลาก่อนที่เราจะไปตรวจสภาพรถท่านจะเห็นเวลาตรวจสภาพรถเขาจะเร่งต่อเนื่องหรือเร่งเป็นจังหวะเพื่อตรวจสอบค่าควันอะไรต่างๆถ้ามันมีคราบเขม่าค่าอะไรอุดตันหนึ่งในเหตุปัจจัยที่มันจะส่งผลให้ควันดำขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยก็ ที่ท่อไอเสียมันเกิดการอุดตันนั่นเองนะครับซึ่ง ถามว่าควรจะล้างทุกวันไหมกี่วันจะต้องล้างหรืออะไรยังไงนะครับจริงๆแล้วสามารถนะครับล้างได้ ขอเป็นอย่างต่ำปีละ2ครั้งแล้วกันนะครับปีละ2ครั้งทุก6เดือนหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือบางท่านจะล้างทุกครั้งที่ล้างรถนะครับสำหรับผมคิดว่าสัก ปีละ2ครั้งกำลังดีและ ระยะเวลาหรืออายุการใช้งานของรถเนี่ยสัก5ปีเป็นต้นไปค่อยล้างก็ได้นะครับหรือ7ปีหรือก่อนตรวจสภาพรถเนี่ยจะยิ่งดีเลยนะครับวิธีการง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้หรือข้อควรระวังก็แล้วกันนะครับก็คือเราเอา สายยางนะครับยัดเข้าไปที่ปลายท่อไอเสียนะครับยัดไปจนสุดจนถึงท่อพักมันจะยัดเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็เปิดน้ำนะครับ จนมันล้นออกที่ปลายท่อไอเสียนะครับแล้วก็เอาสายยางออกแล้วก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็เร่งจนมันรู้สึกว่าน้ำมันหมดนะครับอันนี้คือวิธีการทำง่ายๆทำสัก3รอบนะครับสิ่งที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำนะครับที่มันเอาท่อไอเสียเอาคราบตะกันที่มันเกาะกันเป็นชั้นๆแข็งๆออกมาอะไรออกมาเนี่ยนะครับ มันจะมีสารพิษปนเปื้อนอยู่นะครับควรจะทำในสถานที่โล่งแจ้งนะครับแล้วที่ที่มันมี การระบายไม่ควรจะไปล้างบริเวณที่ ข้างๆของท่านนี่ปลูกผัก ปลูกพืชอะไรที่ท่านรับประทานอยู่เป็นประจำเพราะว่า ผักผลไม้ท่านเนี่ยจะดูดเอาสารพิษเหล่านี้เข้าไปไว้และท่านก็กินเข้ามามันก็อาจจะส่งผลต่อเนื้อตัวร่างกายของท่านได้วิธีง่ายๆก็คือควรจะเป็นที่ที่ระบายแล้วมันระเหิดระเหยอะไรออกไปดีกว่านะครับซึ่งจะปลอดภัยซึ่งผมก็เลือกวิธีการ สถานที่ที่โล่งแจ้งนะครับเพราะว่าเวลามันดำเนี่ยมันจะดำจริงๆรอบหนึ่งนะครับในการล้างก็ใช้ประมาณสัก3ครั้งกำลังดีจนมันแบบแทบไม่มีควันดำนะครับก็คือรอบแรกทำไปแล้วกระบวนการเหมือนกันเอาสายยางยัดเข้าไปเปิดน้ำเต็มจนล้นสตาร์ทเครื่องเร่งจนไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีคราบน้ำออกมาแล้วรอบที่1ทำเหมือนกันรอบที่2แล้วก็ทำเหมือนกันรอบที่3แล้วระยะเวลาก็ขอสัก6เดือนครั้งหรือปีละ2ครั้งก็แล้วแต่หรืออายุของรถก็ตามที่บอกนะครับ ตั้งแต่5ปีเป็นต้นไปหรือ7ปีเป็นต้นไปหรือถ้าใช้งานหนักๆหรือท่านซื้อรถมือ2มาก็จัดการได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ ลักษณะ เปิดสายยางนะครับแล้วก็แหย่เข้าไปนะครับดันเข้าไปจนสุดจนกว่ามันดันไม่ได้ อันนี้คือ นี่นะครับ ดันเข้าไปจน มันเต็มมันครั้งแรกเนี่ยมันจะออกมาเป็นเม็ดเลย นะครับไอ้คราบตรงเนี้ย จนมันไหลอย่างเงี้ยแหละ ไหลจอกเลย นะครับดูคราบเขม่าดูอะไร ดันเข้าไปจนมันดันไม่ได้นะเปิดให้มันไหลออกมาเรื่อยๆครับ แล้วบางคนก็จะพูดว่าเดี๋ยวมันจะเข้าไปจนถึงเทอร์โบไม่ต้องไปจินตนาการขนาดนั้นนะครับ อันนี้รอบแรก จนมันไหลออกมาแล้วก็ถอดออกมานะครับก็จะเข้าไปประมาณเมตรกว่าเกือบ2 เมตรครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดน้ำก่อน แล้วคราวนี้นะครับ ต่อไปคือจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็เร่งนะครับ มันจะพุ่งออกมาสวยงามมากครับท่านผู้ชม ก็เลี้ยงไว้สักประมาณ 2,500 ถึง 3,000 รอบครับจริงๆสัก 2,500 กำลังดี แป๊บหนึ่ง จนมันหมดนะครับ เอาไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ทำรอบที่2รอบที่3ต่อไปครับ หมดยัง ไอ้นี่หมดหรือยังน้ำหมดหรือยังที่ปลายท่อ หมดหรือยัง ก็เร่งไว้สักพักหนึ่งนะครับ 2,500 ถึง 3,000 รอบ ก็จะดำคิริเลย ยังไหลอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวทำรอบที่2รอบที่3แล้วก็เดี๋ยวดับเครื่องนะครับเดี๋ยวทำรอบต่อไป นี่แหละ รถไม่รถอันนี้ ไม่เคยล้างเลยนี่ล้างรอบแรกเอายัดเข้าไปครับยัดเข้าไปให้มันได้จนสุดนั่นแหละ ประมาณ2เมตร เมตรกว่าถึง2เมตรเมตรครึ่งถึง2เมตรอ่ะ มันจะไหลของดูมือจะดำเลยครับดู จนมันไหลออกมา อันนี้รอบที่2นะครับไหลออกมาละ เนี่ยประมาณ2เมตรได้เนี่ยความยาวของสายยางที่ยัดเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเร่งเครื่องไว้ยาวๆ 2,500 ถึง 3,000 เอาจน ให้มันเกลี้ยงๆใช้แรงดันน้ำกระชาก คราบเขม่าคราบอะไรออกมาครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นสนิมอะไรมาความร้อนมันสูงมากนะครับ ที่เราใช้รถใช้อะไรทุกวันแต่ถ้าเราไม่ล้างเลยคราบตะกันเหมือนคราบเขม่ามันจะสะสมจากมิล นะครับ จากไม่ถึงมิลก็จะถึงหลายมิลครับ ประมาณนั้นตอนนี้ผมเร่งอยู่ประมาณ 3,000 รอบนะครับ ECP คือค่าความร้อนหม้อน้ำจะอยู่ที่ 82 องศานะครับCRP แรงดันน้ำมันจะอยู่ประมาณ 92 นะครับ ไฟ 12 โวลต์นะครับ ประมาณนี้ เร่งไว้ 3,000 รอบยาวๆครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมใส่เกียร์ P ดึงเบรกมือไว้ด้วยนะ นะครับเวลาล้างก็ ไม่ต้องล้างตอนเพิ่งกลับมาจากงานใหม่ๆนะครับ เอาเครื่องเย็นหรือว่าเครื่องอุ่นๆนะครับพอนะครับอย่าไปล้างตอนมันร้อนจัด ประมาณนี้เกลี้ยงแล้วมั้ง ได้หน่อยนึงเดี๋ยวอีกรอบนึงนะครับอีกรอบนึงรอบสุดท้ายควรทำสัก3รอบนะครับ เนี่ยสักพักน้ำก็จะหมดแล้วนะครับก็สตาร์ทเครื่องไว้จนแห้งอ่ะ ให้ดับเครื่องก่อนลืม ดับเครื่องก่อนนะ โอเค แล้วก็แหย่สายเข้าไป รอบสุดท้ายแล้ว มันจะได้ประมาณเกือบ2 เมตรครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับดันเข้าไปแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมล้างสายยางด้วย ดำมาก สายยางตัวอ่อนนี้จะดี ดันเข้าไปได้ลึกหน่อย โอเคแล้วก็เปิดน้ำครับ เปิดไปเรื่อยๆครับ ถ้าเปิดน้ำเบาๆหน่อยมันจะได้เข้าไปลึกหน่อย เปิดจนมันล้นออกมา รอบแรกจะใช้เวลานานหน่อย พอรอบหลังๆก็แป๊บเดียวละ เนี่ย จนไหลออกมาครับ เปิดจนไหลออกมา ไหลออกมาแล้วเราก็ปิดอันนี้รอบสุดท้ายแล้วครับสังเกตว่าปลายน้ำเริ่มใสแล้ว นะครับ ประมาณนี้ โอเค เสร็จเอาสายยางออกครับ ก็เร่งไว้ 3,000 รอบครับยาวๆเลย รอบสุดท้ายแล้ว 2,500 ถึง 3,000 รอบยาวๆ ถ้ารอบแรกอาจจะต้องหลายครั้งหน่อยนะถ้าท่านแบบ มันพุ่งออกมายังไม่ใสก็ควรจะไปต่อสัก 4-5 รอบเลยนะเอาจนมันใสๆนะครับนานๆล้างทีก็เอาให้สะใจหน่อย นะครับ ประมาณนี้ เร่งไปสักพักหนึ่งครับ นี่นะครับ ถ้ามี Smart Gauge มีอะไรดูก็ดูค่าอะไรต่างๆด้วยนะครับ ของผม รถเดินฟรีคือยังไม่ได้ใช้แรงจุดแรงอะไรมันจะขึ้นอยู่ที่ 85 นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำ สำหรับอันนี้คือ Pajero Sport คันนี้กำลังจะ10 ปีนะครับ พูดง่ายๆคือปีที่10ละ นะครับ ยังไม่เคยล้างก็กะจะทำคลิปรอบนี้สงกรานต์หยุดยาวครับ ก็เลย ได้ล้างหน่อยนะครับ ประมาณนี้ มันก็จะเหลือคราบหยดติ้งติ้งติ้งจนมันหมดเดี๋ยวเราค่อยมาเร่งอีกที ซึ่งตอนนี้เห็นใสหมดละนะครับ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายก็เป็นอันว่าจบเนาะเดี๋ยวจะให้ดูคราบเขม่าที่ดำๆที่มันออกมามันเยอะแยะขนาดไหนนะครับตอนนี้คือมันหมดแล้วเดี๋ยวอาจจะซูมให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็คือหมดแล้ว เดี๋ยวจะวนให้ดูนะครับว่าคราบทำไมเราถึงจะต้องระมัดระวังเรื่อง รายละเอียดนะครับของ สิ่งแวดล้อมนะครับ ดูอันนี้ที่พื้นบ้านของผมนะครับ นี่ประมาณนี้ดูคราบดำๆนะครับ มันคือเขม่าที่แบบหนาเตอะมากนะครับ ถ้าท่านได้ดู คลิปก็จะเห็นว่ามัน เรียกง่ายๆว่าแบบโอ้หนักหนาเลยนะครับ เวลามันพุ่งออกมานะ ก็เลยอย่าให้มันไปโดน พืชผักสวนครัวอะไรต่างๆ ที่เรา ปลูกนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลถึงเราด้วยนะครับ ครับผมก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ วิธีการง่ายๆในการล้าง ท่อไอเสีย ล้างท่อไอดีแล้วเราก็ล้างท่อไอเสียได้ ซึ่งคราบเนี่ยมันดำมากอะไรมากก็ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ก็คือทำในที่โล่งแจ้งให้มันระเหยให้มัน ปลิวออกไปก็แล้วกันนะครับ ท่านดูแล้วกันว่านะครับ เครื่องยนต์ดีเซลมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นมลพิษหรือเป็นฝุ่นเป็น PM 2.5 ต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับ เราล้างออกมันก็ช่วยลด ฝุ่นลด PM 2.5 ได้ด้วย นอกจากว่าเราจะดูแลเรื่องท่อไอดีแล้ว เราสามารถล้างท่อไอเสียได้ด้วยแล้วครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะโล่งโจ้ง หรือมันจะรู้สึกว่า มันโปร่งขึ้นอะไรขึ้นเวลาท่าน เดินคันเร่ง หรือเวลาท่านกดนะครับ ควันก็จะน้อยลงจะได้ไอเดียครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ตามสาวน้อยแนะนำครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับผม
เปิดจนไหลออกมา ไหลออกมาแล้วเราก็ปิดนี่รอบสุดท้ายแล้วครับ